สวัสดีครับ วันนี้กับผม จะมา สอนในหัวข้อเรื่องการตัดสติกเกอร์นะครับ การตัดสติกเกอร์นี้ครับจะฝึกความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กนะครับ การตัดสติกเกอร์มีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ 1. สติกเกอร์ สีพื้นที่เราต้องการเตรียมมานะครับ 2. คัตเตอร์ที่เรา มีความคมนะครับ ปลายคมแหลมนะครับ อย่างที่ 3 ก็คือ ลวดลายที่เราเตรียมมานะครับ อาจจะเป็นลวดลายจากการปริ้นโดยคอมพิวเตอร์ หรือว่าการถ่ายเอกสารก็ดีนะครับ แต่โดยเน้นว่าให้พื้นหลังเป็นสีขาวเพื่อว่าจะได้ง่ายต่อการตัดนะครับ อย่างที่ 4 ก็คือ กาวน้ำนะครับ อย่างที่ 5 กระดาษเทปกาวธรรมดานะครับ อย่างที่ 6 คือแผ่นรองนะครับ ขั้นวิธีการทำนะครับ ขั้นวิธีการทำก็คือ 1 เรา จะต้องตัด สติกเกอร์นะครับ ให้พอดีกับขนาดลวดลายของเรานะครับ โดยการประมาณเอานะครับ วิธีที่สองขั้นที่ 2 ก็คือ เราจะทำการ ทากาวน้ำนะครับ บริเวณพื้นหลังลวดลายของเรา เพื่อที่จะนำไปแปะกับสติกเกอร์นะครับ หลังจากนั้นขั้นที่ 3 ก็คือเราจะนำเอาแผ่นที่เราแปะกาวนี้นะครับ ไปผึ่งลมหรือว่าผึ่งแดด หรือว่าพัดลมก็ได้นะครับ ให้มันเกิดความแห้งนะครับ แต่ไม่ควรที่จะให้แห้งเกินไป เพื่อที่ว่าจะทำให้กาวเกิดการลอกได้นะครับ ขั้นที่ 4 เมื่อทำการ ทากาวแล้วแผ่นที่ติดเนี้ยแห้งเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการแกะนะครับ ตามลวดลายของเรานะครับ โดยขั้นตอนการแกะนี่คือขั้นที่ระวังมากนะครับ โดยการที่ว่าไม่ควรจะแกะ ให้ขาดถึงพื้นหลังนะครับ หรือแผ่นรองนั่นเองนะครับ แกะ แค่เฉพาะตัวส่วนของสติกเกอร์นะครับ ให้พอหลุดเท่านั้นพอนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อแกะเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ ดึงส่วนที่เราไม่ ต้องการออกนะครับ โดยการดึงนี้นะครับ เราจะต้อง ระมัดระวังนะครับ ไม่ให้ไปเกี่ยวกับ ตัวของสติกเกอร์ที่เราต้องการนะครับ โดยที่ว่าถ้าสมมติว่ามีชิ้นส่วนที่เราไม่ต้องการเนี่ยเยอะนะครับ เราก็ควรที่จะตัดให้มันเหลือชิ้นส่วนน้อยๆเพื่อง่ายต่อการดึง และเวลาดึงนะครับ เราควรที่จะใช้ปลายของคัตเตอร์นะครับ ในการดึงนะครับ เพราะว่าจะช่วยในการจิก ตัวสติกเกอร์ขึ้นมาทีนิดนึงแล้วค่อยๆดึงนะครับ อย่างระมัดระวังครับ ต่อไปขั้นที่ 7 นะครับ เมื่อเราทำการดึง แผ่นสติกเกอร์ ที่เราไม่ต้องการออกเรียบร้อยแล้วเหลือ เฉพาะบริเวณที่เราต้องการนะครับ เราก็ทำการแปะ ด้วยเทปกาวนะครับ ให้ทั่วนะครับ ให้ทั่วตัวบริเวณที่เราต้องการเลยนะครับ เพราะว่า ตัวนี้จะช่วย ในการแปะนะครับพอแปะเสร็จเราจะต้องเหลือพื้นที่ในการดึงเล็กน้อยนะครับ นี่ตัวสติกเกอร์ของเราก็พร้อมที่จะแปะลงบริเวณที่เราต้องการแล้วนะครับ ต่อไป ขั้นตอนที่แปะเราก็ทำการ ไปเช็ดบริเวณที่เราต้องการจะแปะตัวสติกเกอร์นะครับ พอหลังจากนั้นเราก็ทำการดึงลอกนะครับ แต่ค่อยๆลอกจากส่วนด้านหนึ่งไปยังด้านหนึ่งนะครับค่อยๆแปะโดยไล่อากาศเอานะครับ ขั้นนี้นะครับ ต้องมีความระมัดระวังครับ เพราะว่าถ้าหากแปะโดยไม่ระมัดระวังอาจจะทำให้สติกเกอร์ของคุณมันเอียงหรือว่าไม่ตรงได้นะครับ ต่อไปขั้นที่ 9 เมื่อทำการแปะสติกเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการลอก แผ่นเทปกาวออกครับ เทปกาวนี้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าสติกเกอร์ของเราเนี่ยจะติดตัวเทปกาวออกมาด้วย เพราะว่ากาวของสติกเกอร์นะครับ มีความเหนียวมากกว่า ตัวเทปกาวอยู่แล้วนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะหลุดติดกับเทปกาวมาได้นะครับ เมื่อติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำมือของท่านได้ลูบอีกทีหนึ่งครับ แต่ลูบเบาๆนะครับ ไม่ต้องไปถูมาก เพราะว่าให้เกิดความติดแน่นอีก นั้นครับ สำหรับการตัดสติกเกอร์นะครับ เราสามารถที่จะนำมาประยุกต์นะครับ คือเด็กเนี่ยครับสามารถที่จะฝึกกล้ามเนื้อมือนะครับ ให้กล้ามเนื้อมือเกิดความแข็งแรงนะครับ หรือว่าในเชิงด้านความคิดก็คือเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะเอาความรู้เรื่องลวดลาย หรือว่าความคิดสร้างสรรค์หรือว่าอะไร เป็นทำนองนี้ สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในงานศิลป์รูปแบบอื่น คือการเพ้นแก้วหรือว่าเพ้นรูปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนสติกเกอร์นี่เราก็สามารถที่จะ ตัดแล้ว เกิดความชำนาญสามารถที่จะนำไปประกอบเป็นอาชีพตัดสติกเกอร์ได้นะครับ ครับขอบคุณครับ